กำลังมองหาโน้ตบุ๊กตัวใหม่อยู่ใช่ไหมครับผม ถ้าตอนนี้นะครับผมคุณอยากซื้อโน้ตบุ๊กตัวใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กตัวไหนดีนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ผมรวบรวมมาให้แล้วนะครับผมกับโน้ตบุ๊กขายดียอดฮิตราคาไม่เกิน สามหมื่น บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมว่ามีโน้ตบุ๊กตัวไหนบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับคือ Huawei Notebook MateBook สิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับผมออกแบบมาอย่างบางเบา slim นะครับผมและมีหน้าจอแบบ Full View ขนาด สิบสี่ นิ้วทำงานพร้อมกับหน่วยประมวลผล เอ เอ็ม ดี สี่พัน H Series นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับการทำงานหลายอย่างได้สบายๆเลยนะครับผมซื้อไปเล่นเกมตัดต่อก็สามารถทำได้แบบลื่นๆเลย แต่อาจจะมีเรื่องปัญหาการระบายความร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าการระบายความร้อนเนี่ยอาจจะเสียงดังแล้วก็ร้อนนิดนึงนะครับ แต่ด้วยสเปคที่ให้มาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับผมโดย เอส เอส ดี RAM สิบหก จิก นะครับผมจอ สอง เค นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเอาไปทำงานได้สบายๆเลยนะครับ ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ก็บอกนะครับว่าตัวนี้นะครับผมเขาออกแบบมาให้สำหรับการทำงานนะครับผมเอาไปทำงานได้อย่างสบายลื่นๆตัดต่อต่างๆนะครับ ถ้าเล่นเกมนะก็ต้องห้องแอร์นิดนึงนะครับผมเพราะว่าน้องจะร้อนเร็วนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับผมเป็น เอ็ม เอส ไอ Notebook Modern สิบห้า นะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กสำหรับ Content Creator เลยนะครับ มาในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับผมให้จอมาที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมเป็นจอที่กว้างแล้วก็การทำงานได้สะดวกสบาย มี เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับผม ใช้งานปกติชิวๆสบายใช้งานพื้นฐานนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครซื้อมาตัดต่อก็จากการ render ไฟล์ สอง เค นะครับผมใช้เวลาความยาว สิบ นาทีกว่าๆเนี่ยใช้เวลา render ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผมก็ต้องบอกว่าความเร็วก็เร็วพอสมควรเลยนะครับผมตัดต่อได้สบายๆเลยนะครับแต่ถ้าอยากได้ก็ลองหาซื้อตัวนี้นะครับผมกับ เอ็ม เอส ไอ Modern สิบห้า นะครับผมมาดูที่ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมตัวต่อไปคือ Acer Notebook Swift นะครับซึ่งมาพร้อมกับ Intel Core ไอ ห้า นะครับตัวนี้นะผมเป็นตัวเครื่องแบบอลูมิเนียม pure bar นะครับผมมีดีไซน์ที่เท่นะครับผมแล้วก็สีสันสวยงามนะครับพื้นที่หน้าจอเป็นขนาดใหญ่แบบ Full เอช ดี นะครับผมรองรับการทำงานแบบพื้นฐานสามารถใช้ทำงานเอกสารทำงาน present อะไรต่างๆ เข้าเรียนออนไลน์อะไรต่างๆได้ง่ายเลยนะครับผมได้สบายๆดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับแล้วก็การตัดต่อเนี่ยตัดต่อก็ทำงานได้อย่างดีนะโดยคะแนน พี ซี Mark อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมก็ค่อนข้างสูงเทียบเท่ากับ notebook gaming ได้เลยนะครับและดีไซน์ก็ต้องบอกนะครับผมที่เป็นเอกลักษณ์นะผมและใครที่ชอบสีสันสวยงามมันก็ต้องเลือกตัวนี้ได้เลยนะครับผมโดยราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมต่อมามาต่อที่ Lenovo Notebook IdeaPad Slim สาม นะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับผมก็บอกว่าการทำงานพื้นฐานก็คือทำงานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆได้เลยนะครับหรือว่าจะตัดต่อเนี่ยก็ได้พอสมควรนะครับมาพร้อมกับ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับผมแล้วก็คุณภาพหน้าจอนะครับเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับผมแล้วก็การพกพาสะดวกสบายนะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาถูกลงมาหน่อยนะครับผมก็คือ สองหมื่น มื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมและตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้เป็นตัวที่ใครเนี่ยอยากได้ต้องซื้อได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างราคาถูกแล้วก็ใครที่อาจจะไม่สายตัดต่ออาจจะไม่สายทำงานหนักๆแต่ว่าอยากได้คอมลื่นๆเนี่ยไปทำงานสบายๆทำงานเอกสารเรียนออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เลยนะครับผมกับ Dell Notebook Inspiron ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ Intel Core ไอ สาม นะครับผมที่เป็น Generation สิบเอ็ด นะครับโดยที่แล็ปท็อปตัวนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับพร้อมกับ RAM สี่ จิก นะครับผมมาพร้อมกับ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก จิก นะครับแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถใช้งานพื้นฐานได้สบายๆเลยนะครับอีกอย่างข้อดีของมันสามารถรวบรวมอุปกรณ์ของคุณนะครับผมเข้ากับ Dell Mobile Connect ได้นะครับผมมาพร้อมกับความสามารถของ Express Charge นะครับผมที่สามารถช่วยลดเวลาที่คุณใช้กับเต้าเสียบและชาร์จแบตได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใน หกสิบ นาทีก็เรื่องของประสิทธิภาพนี่ก็ต้องบอกว่าตอบสนองได้เร็วและเงียบนะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับผมใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กตัวใหม่เนี่ยหรือว่าไม่รู้ว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กตัวไหนดีนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวฮิตที่คนใช้กันนะครับผมแล้วก็รับรองว่าการทำงานพื้นฐานเนี่ยสะดวกสบายใช้งานได้ง่ายนะครับผมในราคาไม่ถึง สามหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับถ้าใครเนี่ยอยากช็อปเนี่ยผมผมไปหามาแล้วนะครับผมว่าในบานาน่าตอนนี้เขามีส่วนลดให้ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากช็อปในผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของโน้ตบุ๊กสุดฮอตขายดีราคาไม่เกิน สามหมื่น ครับผมและนี่คือทั้งหมดจาก DK Review ครับผม